ธรรมะสองภาคที่มีภาคสามัญวิสัยและภาคเหนือสามัญวิสัย เจนจิจะเล่าให้ฟังอยู่เสมอๆค่ะแต่ถ้าเป็นภาคสามัญวิสัยด้วยแล้วเจนจิก็จะไม่ค่อยกังวลใจเท่าไหร่ในการที่มาเล่าให้ฟังเพราะมีแหล่งความรู้มากมายให้ไปค้นคว้าหาข้อเท็จจริงค่ะแต่สิ่งที่ลำบากใจที่สุดก็คือธรรมะภาคเหนือสามัญวิสัยนะคะเพราะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเทพเทวดามันเป็นความรู้ที่จะต้องมีเหตุและมีผลค่ะเพราะดันเป็นเรื่องที่มองไม่เห็นจับต้องไม่ได้นั่นสิคะแต่แหมเชื่อไหมคะเรื่องนี้กลับมีผลในการใช้ชีวิตมากๆเลยล่ะค่ะทำให้ใส่ใจที่จะรับรู้เรียนรู้ เจนจิจึงต้องนำธรรมะสองภาคมาเล่าในแบบฉบับที่จะต้องประยุกต์ด้วยการปรับปรุงสิ่งที่ยังไม่ได้เป็นมาตรฐานให้มีความเหมาะสมยิ่งขึ้นเพื่อให้สอดคล้องกับยุคปัจจุบันค่ะ ปัญญาที่เกิดขึ้นได้ต้องมีองค์ความรู้ที่ตกผลึกค่ะนั่นหมายถึงว่าความรู้ที่มีความครบถ้วนและจำเป็นจะต้องถูกต้องด้วยนะคะการเรียนรู้ธรรมะเท่ากับว่าเป็นการฝึกจิตบริหารจิตและขัดเกลาจิตให้เข้มแข็งและแกร่งค่ะเพื่อที่จะใช้ ปัญญาในการที่จะนำไปต่อสู้กับคนที่หลากหลายนิสัยไปในทิศทางที่ถูกต้องนั่นเองนะคะเจนจิมีคำอยู่2คำนำมาฝากกันค่ะคำแรกคือทำกิจค่ะสะกดว่ากอไก่สระอิจอจานนั่นจอจานนั่นเองนะคะที่แปลว่า ลักษณะกิจกรรมนั่นนะคะ ให้ทำกิจไปพร้อมทำจิตค่ะ สะกดว่าจอจานสระอิต่อเต่านะคะมีเช่นนั้นเนี่ยจะกลายเป็นโรคจิตเลยล่ะค่ะแล้วคนที่เป็นโรคจิตส่วนใหญ่มักจะไม่รู้ตัวด้วยนะคะว่าตนเองกำลังเป็นโรคจิตซึ่งกว่าจะรู้ตัวก็สายแล้วค่ะอาจจะนำมาซึ่งการเป็นโรคซึมเศร้าโรคไบโพล่า แล้วสุดท้ายก็หาทางออกไม่ได้คิดปลิดชีพตัวเองฆ่าตัวตายนั่นเองค่ะสิ่งนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ากลัวสุดๆน่าวิตกกังวลมากๆเลยนะคะส่วนคำที่สองค่ะคำว่าทำไปค่ะไม้มาลัยปอปาค่ะ ให้ทำไปพร้อมทำใจสะกดว่าไม้มาลัยจอจานค่ะมิเช่นนั้นนะคะคุณจะกลายเป็นโรคหัวใจเช่นหัวใจวายหัวใจล้มเหลวก็เป็นได้ค่ะเรื่องราวที่ดีของธรรมะสองภาคอาจจะทำให้หลายๆท่านไม่ค่อยเข้าใจแล้วก็เกิดความเครียด พอเครียดมากๆเข้าความเบื่อความรำคาญไม่ยอมที่จะสนใจใฝ่เรียนรู้ธรรมะสองภาคมันก็ตามมาค่ะมากๆไม่เป็นไรค่ะอย่าไปเครียดกับมันนะคะเจนจิบอกอยู่เป็นประจำค่ะว่าให้ฟังธรรมะสองภาคในรูปแบบของการชมละครสั้นหรือซีรีส์เกาหลีไปค่ะให้คุณจินตนาการไปว่าฉันกำลังติดตามชมซีรีส์หรือละครสั้นอยู่นะคุณจะได้รับอรรถรสในการชมการฟังที่เจนจิเล่าได้ ไปลองทำกันดูนะคะเวลาเครียดให้ปรึกษานกดูค่ะเพราะนกจะชอบบอกว่าจิ๊บจิ๊บค่ะ ถือว่า หยอกกันเล่นนะคะเพื่อคลายความตึงเครียดค่ะ พบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม YouTube Facebook เจนจิ รวมไปถึง TikTok ด้วยนะคะช่องเจนจิเจนจิค่ะ ธรรมะยุคดิจิตอล by เจนจิเจนจิสวัสดีค่ะ